สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ ดอกไม้ค่ะ เอาดอกไม้มาให้ดู อันนี้อยู่บนพื้นหญ้านะคะ สวยงามมาก อยู่บนพื้นหญ้า อยู่ใน จะบอกว่ามันสวย ในป่าก็จริงแต่ว่ามันสวยงามมาก แดดดีนะคะ แดดดีมาก อากาศดีด้วย เข้าป่า เดี๋ยวจะมาให้ดูอะไร มันจะมี มาดูผักเสี้ยนเยอะแยะเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดูดอกไม้ชมวิวดอกไม้ไปก่อนค่ะ แล้วก็จะมีบอกนะคะว่า อะไรคืออะไร ดูดอกไม้ ดอกไม้อีกละ ดอกไม้ทั้งนั้น เนี่ย เขาก็บอกว่าเขาก็จะมีแผนที่นะคะ แผนที่ อูกันดาสโก ชื่อ ป่า อูกันดานะ มันเป็น ถนนของถนนอูกันดา ชื่ออูกันดา แล้วก็เขาก็จะมีคอร์ด มีแผนผังให้เราว่าตรงไหนตรงไหน มีม้าด้วยนะคะ ม้า เขาจะวิ่งม้ากันอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะมีดอกไม้สวยงามเลย เดี๋ยวจะไปให้ดูผักเสี้ยนนะคะ เห็นแล้วมีอยู่แล้วที่ตรงหน้ารถก็มี แต่ เดี๋ยวให้ดูว่ามันต้องมี แต่ถ้าไม่มีเราก็ไปเอาข้างนอก ไปดูข้างนอกกัน ดูค่ะ บรรยากาศแบบดีมาก มีผักอะไรจะให้ดูหลายๆอย่าง ให้ดู เวียนหัวไหมคะ เวียนหัวเลย เลยลืม โทษที โทษที เขามานั่งกินกาแฟกัน จะมียอดไหมนะ ดูยอดใหญ่ๆ อันนี้เหมือนต้นหญ้าหรือต้นอะไร ดอกไม้น่าจะเยอะค่ะ เจอดอกไม้อีกแหละ คนชอบดอกไม้นี่ก็จะเจอแต่ดอกไม้ นะคะ โอ้ย ดอกไม้ ดอกไม้ค่ะ ผักเสี้ยนยังไม่เห็น แต่เห็นอยู่ข้างนอกตรงนู้น ไม่ใช่ผักเสี้ยน จะมาหากระเทียมให้ดูด้วย ต้นกระเทียมป่า อุ๊ย ตกใจนึกว่าอะไรมากอดขา ขนาดเดินบนถนนนะ <laughs> คนเก่งๆหรอกคนเดินป่าก็ แต่มันไม่เป็นไรมันเป็น นี้ค่ะ กระเทียม อันนี้มันป่าเล็กนะ ไม่ใช่แบบป่าใหญ่อีกฝั่งด้านนู้นจะไปกลัวหลงป่าก็เลยไม่ได้ไปค่ะ โอ้ย มีแต่ต้นตำแยแหละ เยอะที่สุดเลย ต้นตำแยนะคะเนี่ย อันนี้คือต้นตำแย <laughs> คนไทยก็กินกันนะ ต้นตำแยนี่ ดูยอดมัน มันจะแสบๆคันๆเนี่ยถ้ามันโดน ดูยอดมัน เยอะค่ะ โอ้ หลงป่าแล้วทีนี้ มาหาผักเสี้ยนแต่ก็หลงป่า หาผักเสี้ยนก็เจอแต่หน่อไม้ เอ้ย เจอแต่ดอกไม้ นี่ค่ะ เจอแต่ดอกไม้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ถ้าเจอผักเสี้ยนแล้วจะได้ให้ดู เข้ามาในป่าเลยพี่น้อง ดูต้นไม้ ว่าจะหา ไอ้นู่นมันไม่มีพัมส์ร้อย มันจะต้องไปอีกป่าหนึ่ง แล้วแบบป่ามันก็ไม่รู้จักป่าด้วยไง มาดู มันไม่ใช่ป่ารกมากหรอกจ้ะ เราเดินเข้ามา ผักเสี้ยนด้วยว่าจะให้มีผักเสี้ยน เสี้ยนก็ไม่มี มีแต่ผักยอดอะไรก็ไม่รู้ สวยงามอลังการ มีแต่ดอกไม้ ลุยคลอง หนองบึง มีแต่ดอกไม้ค่ะ เขาก็ทำเป็นให้คนเดิน บางที่ก็ไม่สูงนะคะ ต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้ น่าจะมีเห็ดนะ แต่ตอนนี้เห็ดไม่ออกหรอก ยังไม่ออกค่ะ ว่าจะให้ดู แต่พอลึกเข้ามาแล้วมันไม่มี มันมีอยู่ทางนอกๆตรงที่จอดรถนะคะ มันน่าจะมีเห็ด ถ้าเห็ดออก เดี๋ยวเห็ดออกเลยจะพามาดูนะคะ โอ้ มันก็มีเห็ดนะ เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดผีเบื่อ นั่นน่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ เห็ดเบื่อ เต็ม เต็มเลยค่ะ เห็ดเบื่อ หรือเปล่า นะ ลามออกไป โมเมนต์เห็ดปวกด้วยพี่น้อง <laughs> โมเมนต์เห็ดปวกด้วยจ้า คนชอบดอกไม้มันก็มาเจอแต่ดอกไม้นี่แหละ เห็นทันทีแหละดอกไม้น่ะ ต้นเฟิร์นก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี นี่ไงนี่ก็ผักเสี้ยนนี่ค่ะ ผักเสี้ยน เนี่ย ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะเอาไปเปรียบเทียบกับข้างนอก แต่ข้างนอกนะใช่ กลับคืนมาเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะคืนมาถูกต้องปะ ไม่รู้ว่าจะใช่ไหมทางนี้ เราจะให้ดูผักเสี้ยน เอาไอ้นี่ไปด้วยว่าจะใช่ไหม ไอ้นี่มันไม่ใช่ป่าแบบนั้นนะ มัน เนี่ยไอ้นี่ผักเสี้ยนจริง เนี่ย ตัวนี้คือผักเสี้ยนค่ะ เนี่ย ใช่แล้วแหละงั้นน่ะ เออ ใช่ แต่ว่าใบมันอ่อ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 นเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนาะ อ่ะ ใช่ ผักเสี้ยนค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเอาใส่กระเป๋า แต่ที่นั่นก็ เคี้ยวไปหมดนะคะ ไม่มี เดินตามทางอีกละ ไม่กล้าเดินเข้าไปลึก เพราะว่าไม่รู้จัก ไม่เคยมานะเนี่ย ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรก โอ้ย ดูต้นไม้ ออกมาที่เดิมนะคะ เอา คนเขาก็มาเยอะดู มา เห็น โอ้ย ดอกไม้สวยงามมากเลย คนชอบดอกไม้ ดอกไม้ก็ดอกไม้ กระเทียมป่าก็หาไม่เจอหรอก คนอื่นเขาหาเจอหมด กระเทียมโปงกระเทียมป่า ภาษีหาไม่เจออยู่คนเดียว หาเห็ดเหมือนกัน คนอื่นเขาก็เก็บเอา เก็บเอา ภาษีก็ เหยียบเอา เหยียบเอา ไปเหยียบเห็ดเขา เขาก็ไม่อยาก ให้ไปด้วยเลยเนาะ ไปเหยียบเห็ด แต่ก็คือโชคดีไงไปแล้วไม่ได้ไปแย่งเอา ไม่ได้ไปเอาอะไรเขานะ ไม่ได้ไปแย่ง เห็ด เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะ มันจะต้องมีอยู่แหละแหละ อันนี้มาตรงร่มกัน ใกล้ถนนนะคะ ตรงนี้ไม่ได้น่ากลัว มันใกล้ถนน รถก็จอดอยู่ตรงนู้น ออกจากนี้ดู วันนี้แดดดีค่ะ แดดดี แดดดีมาก เพิ่งเลิกงาน ตอนนี้ก็บ่ายสองจะบ่ายสามโมงละ เดี๋ยวหาสอดส่องหาก่อนนะ แล้วจะได้ถ่ายผักเสี้ยนให้ดูเป็นป่าๆไปเลยจ้ะ เจอดอกไม้อีกแล้ว เจอแต่ดอกไม้แดดก็ดี เจอดอกไม้ หาผักยังไม่เจอเลยนะคะ แดด ดอกไม้นี่ก็เจอดีดีแหละ ตรงนี้เราไม่ได้เดินเข้าไปนะ นี่ไง พี่น้องเห็นไหม บอกแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ เนี่ย นี่ไง นี่ค่ะ มันเป็นดอกเหมือนดอกผักเสี้ยนแล้วแหละ นี่ไง อันนี้มันแก่แล้วเด้ อันนี้มันแก่แล้ว เหมือนดอกผักเสี้ยนเราเลย เนี่ย เหมือนที่เก็บมาเมื่อกี้นั่นแหละ เนี่ย แต่มันแก่หมดแล้วนะ แต่ถ้าอันมันไม่แก่น่ะ มันจะนิดเล็กๆ บางคนเขาก็แก่เขาก็เอา ใบมันไปนั่นนะ เอาไป อะไรนะ ไปดอง เอ้ย ขั้นส้ม เนี่ย นี่ไง นี่ไง เนี่ย มันแก่ละ ก็เป็นผักเสี้ยนนะเนาะ ผักเสี้ยน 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 นี่แหละผักเสี้ยนค่ะ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะ คนละอันกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ เนี่ย นี่แหละผักเสี้ยน นี่เลย แต่อันนี้มันแก่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะหา นี่ นี่ อันนี้ก็แก่แล้วเนี่ย แก่แล้ว ดอกมันก็เหมือนผักเสี้ยนนั่นแหละ ดอกมันจะสีขาวโพลนเลย แต่ถ้าจริงๆ แต่อันนี้มันอยู่ในบนป่านะ มันก็เลย อยู่บนต้นไม้ มันก็เลยดู เขาเรียกอะไรนะ ดูไม่แคละไม่แก่นน่ะ เนี่ย นี่แหละผักเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวมีอีก ให้ดู นี่ค่ะ ใบเท่ากระด้งเลย ใบใหญ่มาก เพราะมันอยู่ในใต้ต้นไม้ ดู แต่ถ้าเป็นยอดอ่อนๆ มันคงจะนั่นแหละ อันนี้มาช้านะ เดี๋ยวมันจะมีอยู่ ไม่ได้เด็ดให้ดู เมื่อวันก่อนไปก็ไม่ได้เด็ดให้ดู มันเป็นป่า ไม่ได้กินนะ เด็ดมาแล้วมันก็จะ ไอ้นู่นไง ดอกไม้อีกแล้ว ดอกที่กินได้นั่นเนี่ย ดอก อันนี้ไม่ใช่ป่าผักเสี้ยนนะ แต่เห็นดอกไม้ก็เลยถ่ายให้ดู โอเคนะคะ เนี่ยรถจอดอยู่ นี่ค่ะ รถคันนี้จอดอยู่ นี่คู่ชีพค่ะ ลงโคลน <laughs> เพราะมันอยู่ในป่า มันเข้าโคลน เดี๋ยวต้องไปเข้าฝั่งโน้นก่อน ไปละ ขึ้นรถแล้วนะ ขี้โคลน ไปละ